สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาปักเบ็ดนะครับผม ปักในน้ำเผื่อเนี่ยนะครับผม บ่ฮู้ว่าในนาจะมีน้ำก่อนะครับเนาะ วันนี้เอาเบ็ดความยาวเมตร 80 มานะครับ เหยื่อวันนี้เปลี่ยนเป็นลูกปลาหมอนะครับ ปลาเข็ง ปลาสะเด็ดเนี่ยนะครับ นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับผม ครับ นี่ก็เริ่มปักแล้วนะครับ นะครับ เอาเหยื่อลงไปประมาณสัก 2-3 ข้อนิ้วเนี่ยนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอปักเบ็ดไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมบึดเฮาค่อยมาดูผลงานนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะเดินปิ๊กกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงป๋ายแล้วนะครับเนาะ 5 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ ใส่หมดแล้ว ไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปใจ๋เบ็ดของเราเลยนะครับผม ดูว่ารอบแรกนี้จะได้ก่อนะครับเนาะ ทางนี้เหยื่อมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเต็กลงหน่อยนะครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ ไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับ วันนี้ฝนบ่ตกนะครับผม ดูหลังต่อไป หลังนี้ใส่ก่อ หลังนี้เป็นไดเอ่ย เหยื่อหมดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่หลังนี้ เดี๋ยวผมเติมเหยื่อกันนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป๋าติดแล้วนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ เอาละ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ครับ ปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้ กินเมินขนาดละ ไซส์งามอยู่นะครับ ตัวแรก นี่ โอ้ กินเมินขนาดเลย เดี๋ยวผมตัดเหงือกมันออกก่อนนะครับ นี่ นี่ ใส่ในกระชังก่อนนะครับ มาละตัวแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ดู โอ้ ดูมันกิ๋นแล้วครับ เมินขนาดละ ติดเมินขนาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเติมเหยื่อก่อนนะครับ เอ้ย เติมเหยื่อก่อน เติมเหยื่อก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ นี่ เอาไว้ตี้เก่านี้นะครับ อึ๊บ น้ำแห้งนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูต่อแหมนะครับผม เก็บกิมก่อน ไป ดูต่อแหมนะครับผม โอ้ หลังนี้มีอาก๋านนะครับท่านผู้ชมครับ นี่หลังนี้ หลังนี้นะครับ ป๋าติดแล้วนะครับ ป๋าหยังเอ่ย ป๋ากดนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวก่อนครับ ดู ดิ้นแฮงขนาด นี่ครับ ไซส์ได้อยู่ ใหญ่อยู่นะครับ นี่ ตัดเหงือกออกก่อนนะครับ ตัวที่สอง มันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ สองตัวแล้ว ไป เดี๋ยวผมเติมเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อแหมนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป๋าติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ปลากด ดึงขึ้นมา นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ ไซส์ก็งามอยู่นะครับ นะครับ ดู ใหญ่อยู่ นี่ ปลดอาวุธออกก่อนนะครับ มันๆ อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ สามตัวละ ดู แข็งขนาด ใส่เข้าไป นี่ สามแต้มสามตัว โอ้ ไซส์งามๆ เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป๋าติดแล้วนะครับ นี่ ดึงขึ้นมา <laughs> นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากด โอ้ กิ๋นเมินขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ สายปอลิ่วหมดละนะครับเนาะ เมินขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวตัดเหงือกออกก่อนนะครับ มันมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ได้อยู่นะครับ ปลากดกับเหยื่อลูกปลาหมอนี่นะครับ นี่ ไปขำนี่ดี นี่ ใส่เข้าไป นี่นะครับ สี่ตั๋วแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มันๆ มันๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูแหมนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ป๋าติดแล้วนะครับ นี่ หลังเอ้ย ปลากดนะครับ ดึงขึ้นมา ปาดโธ่ ตั๋วใหญ่ๆ นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตั๋วใหญ่อยู่นะครับ ดู ดู ใหญ่อยู่นะครับ ขาวโจ๊ะโละ นี่ ตัดเหงือกออกก่อนนะครับ นี่ ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ใส่เข้าไปดู โอ้โห ไป เดี๋ยวผมเติมเหยื่อแหมนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับเนาะ ดูหลังหน้านี้นะครับ ป๋ายเบ็ดเปียะน่าจะติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ดู ดึงขึ้นมา นี่ ปลากดแหมตั๋วแล้วนะครับ นี่ มันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ได้หลายตั๋วแล้วนะครับ ตัดเหงือกออกก่อน มันๆ มันๆ เลย ส่วนใหญ่ปลากดจะกิ๋นนะครับผม ปลาช่อนปลาหลิมยังไม่เห็นเตื้อนะครับ นี่ ใส่เข้าไป โอ้โห ไปเป๋นกิโลแล้วครับท่านผู้ชมครับ หนักขนาดเลย ไป เดี๋ยวผมเติมเหยื่อแล้วก็เอาไปดูต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็ติดแล้วนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ อีกหนึ่งตัว ปลากดนะครับ ปลากดกิ๋นดีขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กิ๋นเหยื่อปลาสะเด็ดนะครับ มันๆ เลยนะครับ ได้หลายตั๋วละ นี่ ใส่เข้าไป ไป เดี๋ยวไปดูแหมนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ ป๋าติดแล้วนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ แถมหนึ่งตั๋วหนึ่งแต้มนะครับ มันๆ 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 เลย นี่ ตัดเหงือกออกก่อนนะครับ จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือไปกี่หลังแล้วเนาะ นี่ ตัดเหงือกออกก่อน ใส่เข้าไป หลายตั๋วแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูแหมนะครับ จะหมดละ หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปสรุปกั๋นตี้พักปุ้นนะครับผม หมดละ ครับท่านผู้ชมครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับผม นี่ผลงานนะครับผม มา เอามานับดูนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยเนาะ เนี่ย
ค้างเนาะ
นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตั๋วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ แปดตั๋ว ได้อยู่นะครับ นี่
ประมาณ
นะครับ เดี๋ยวพักก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรอบที่สองของเขานะครับ มันๆ อยู่ มันๆ อยู่ รอบนี้นะครับ ไป ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปใจ๊รอบที่สองของเขานะครับเนาะ พยายามดูว่ารอบที่สองนี้จะได้กี่ตั๋วนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ ดูเหมือนป๋าติดแล้วนะครับ <coughs> ปลากดนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ มาแล้วครับ ตัวแรกในรอบที่สองนะครับ ใส่ในนี้ก่อน นี่ ปลากดนะครับ ใส่ได้อยู่ งามอยู่ นี่ เอาเงื้องออกก่อนนะครับ นี่ ใส่เข้าไป มา ตัวแรกมาแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้บ่ติดสักกำนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกดึงไป เดี๋ยว ติดนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ โอ้ หลังนี้ป๋าติดนะครับท่านผู้ชมครับ เอาล่ะ ก้องเสียงยังไง เอา ก้องขี้โคนะครับท่านผู้ชมครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ดึงขึ้นมานี่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ ยากหน่อย นี่ ตัวที่สอง นี่ เอาเงื้องออกก่อนนะครับ มันๆ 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 อยู่นะครับ สองแต้ม นี่ รอบที่สองนะครับ ใส่เข้าไปนี่ สองตัวแล้วนะครับ ไปดูต่อนะครับ หลังนี้ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักพุ้นนะครับผม หมดแล้ว ครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สรุปรอบที่สอง ได้อยู่สองตัวนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ รอบแรกนี่หมานอยู่เนาะ รอบที่สองนี่บ่ค่อยจะได้นะครับ ได้สองตัวก็ถือว่าได้อยู่นะครับ หนึ่ง สองตัวนี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ดู ปลากดทั้งนั้นเลยนะครับ มันๆ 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 อยู่เนาะ ครับ คืนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพูกเฮามาลุ้นต๋อนเก็บเบ็ด โอ้ย ต๋อนมาเจ๊ากำเนาะ ครับ คืนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดียามเจ๊าครับท่านผู้ชมครับ ตะกี้ฝนก็เริ่มอ่อยมาแล้วนะครับผม บรรยากาศนะครับ เราจะไปเก็บเบ็ดด้วยกันแล้วนะครับผม หลังนี้เป๋นไดเอ่ย โดนก่อ เออ หลังนี้เหยื่อยังมีอยู่นะครับ ปุ้น ไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ ดูเหมือนป๋าจะติดนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ ปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตัวแรกมาแล้วนะครับ มัน โอ้ หลังนี้ก็ติดแหมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ดึงขึ้นมา นี่ สองตัวนะครับ นี่ สองตัวติดใกล้ๆ กันเลยนะครับ มันๆ อยู่เมื่อเจ๊าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูหลังนี้นะครับ ดูเหมือนป๋าจะติดนะครับ นี่ ดึงขึ้นมา นี่ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ อันนี้เปิ้นสร้างทางรถไฟนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ได้มาละหนึ่งตัว แหมหนึ่งตัวนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูแหมนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ ปลากดติด นี่ ดึงขึ้นมา นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เงื้องมันปักข้างมันท่าน นี่ มันหมานอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเจ๊านี้ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือหลังหน้าปุ้นหลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเก็บป๋าตัวนี้ก่อนนะครับ ฝนก็อ่อยมาแล้วนะครับ ฝนตกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวต้องรีบละนะครับ หลังหน้านี่หลังสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โดนก่อ หลังนี้บ่โดนนะครับ เหยื่อมีอยู่เหมือนเดิม อุ๊บ หลุดไปละ ไป เดี๋ยวไปสรุปกันที่พักปุ้นนะครับผม หมดแล้วนะครับ มาครับท่านผู้ชมครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับผม ได้อยู่สี่ตั๋วนะครับ นี่ นี่ก็ผลงานตะคืน ปอได้อยู่นะครับนี่
เออ ตั๋วนั้นเนาะ
นี่ๆ
ใหญ่
เนาะ มา อ่ะ เดี๋ยวสีเปิดก็ได้ นี่ หนึ่ง สอง
มันจะปลาลิมโต
ก็ สาม เออ
เออ ก็จะได้ไหม
นะ สี่ นี่ สี่ตั๋วนะครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย
ตั๋วยาวอันนี้
เออ มา นี่ ก็ถือว่าปอได้อยู่นะครับ ประมาณสักโลป๋ายเกือบ 2 โลนะครับ
2 โลไงเนี่ย
เนาะ นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง D2K ออกไปลุย Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ